ครับสวัสดีครับบันทึกณวันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก กลับเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารการจัดสร้างวัตถุมงคล ในนามพระราชมงคลวัชรปัญญา นะครับหรือที่ทราบกันดีโดยทั่วไปในนามหลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุฒโธ วัดทุ่งนาใหม่ ตำบลยางค่อม อำเภอพิปูน จังหวัดนครศรีธรรมราชพระจิก จิคณาจารย์ผู้เฒ่า นะครับแห่งดินแดนใต้นะครับหรือพระเกจิคณาจารย์พระมหาเถรานุเถระที่มี พรรษาการพรรษาธรรม นะครับมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ ผู้รัตตัญญูผู้รู้ราตรีนาน นะครับ ตามบันทึกตามประวัติกล่าวว่านะครับมีบริบทเริ่มต้นนะครับว่าท่านเป็น หลานชายแท้ๆและยังเป็นศิษย์สายตรงนะครับ ในพระครู ในพระครูพิสิทธิ์อรรถการหรือที่ทราบกันดีทั่วไปในนามของหลวงพ่อคล้าย จันทสุวรรณโนนะครับหรือหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ แห่งวัดสวนขัน ตำบลสวนขัน อำเภอช้างกลางจังหวัด นครศรีธรรมราช นะครับพระเกจิคณาจารย์ผู้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับ ผู้มีความ อมตะเถระนุเถรานุเถระนะครับ ที่ได้รับความเคารพยกย่องนะครับถือว่าเป็นสุดยอดขุนพลนะครับในดินแดนใต้ นะครับ ดังนั้นในการจัดสร้างวัตถุมงคลในครั้งนี้นะครับที่ได้มี นะครับ กระแสความศรัทธานิยมนะครับก็คือการจัดสร้างเหรียญมหาอุด นะครับก็เป็นเหรียญปั๊มรูปไข่หน้าตรงครึ่งองค์นะครับเหรียญปั๊มรูปไข่หน้าเหมือนรูปเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์นะครับด้านหลังองค์ยันมหาอุดนะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับก็จะรู้จักกันดีโดย ในนามของ นะครับแต่โบราณเรียกกันว่า องค์ยันนโมตาบอดนะครับซึ่งถือว่าองค์ยันเนี่ยนะครับในสายลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะครับ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับได้รับความนิยมชมชอบมากโดยเฉพาะในสายของหลวงพ่อกล้วย นะครับหลวงพ่อกล้วยชุตินทโรวัดบ้านแคนะครับหรือวัด โคสิตารามนะครับเมืองสันบุรี จังหวัดชัยนาทนะครับ แล้วก็ในสายเมืองนครสวรรค์จะนิยมใช้ องค์ยันนี้มาก ถือว่ามีอานุภาพทางด้านมหาอุดหยุดปืนใหญ่คงกระพันชาตรีนะครับ ในเรื่องด้าน อักขระเลขยันต์หรือองค์ยันเนี่ยเดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาเป็น อีกหนึ่งบริบทที่จะยกขึ้นมากล่าวถึงกันนะฮะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลก่อนนะครับ ข้อมูล นะครับ ว่ามีความสนใจไหมในการ นะฮะการหยัดสร้างครั้งนี้ถือว่า เป็นการย้อนยุค ย้อนโบราณ ความนิยมสมัยเริ่มแรกเก่าก่อนนะครับ นะครับก็เป็นถือว่าเป็นสมัยโบราณที่นิยม การแกะบล็อกแม่พิมพ์โดยการใช้เขาเรียกว่าแกะมือนะครับแกะสดแกะมือ นะครับจากช่างนะครับลงบล็อกแม่พิมพ์เลยนะครับไม่ได้ทำแบบสมัยปัจจุบันนี้ที่จะต้องมีการปั้นย่อนะครับโดยการปั้นปั้นใหญ่นะฮะแล้วก็มาย่อลงลงบล็อกแม่พิมพ์โดยผ่านการวิธีการ Copy นะครับเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับหรือเครื่อง Copy นะครับ Copy Machine เนี่ยนะฮะแล้วก็แกะแกะโดยใช้เครื่องแกะนะครับเครื่องเราเตอร์แกะนะครับหรือการ spark นะครับ spark ไฟฟ้านะครับแกะกันนะฮะ ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยนะครับ เหรียญแกะแบบนี้เป็นการย้อนยุคนะครับย้อนยุคสมัยความนิยมจากโบราณนะครับก็คือนะครับตั้งแต่ก่อนนะครับ ก่อนปีนะครับก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยกว่าๆนะครับสี่ร้อยกว่าๆตั้งแต่เหรียญเหรียญรุ่นแรกออกกันมาเลยนะครับ นะครับต่อเนื่องเชื่อมโยงจนมากระทั่งถึงเหรียญในหลัง กึ่งพุทธพระพุทธกาลนะครับก็คือยกหยิบยกขึ้นมา ให้เราเปรียบเทียบได้ก็คือเหรียญของ นะครับท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมนิตนะครับแห่งวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานคร นะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีจันทศิรินะครับวัดธรรมเขาบุญนาคนครสวรรค์ นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับ สำนักสุสานไตรรัตน์จังหวัดลำปางเป็นต้นนะครับเพราะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่มีความคลาสสิกต้องบอกว่าสวยงามอย่างคลาสสิกและมีความประณีตบรรจงนะครับในงานแกะบล็อกแม่พิมพ์ด้วยมือเขาเรียกว่าแกะสดนะครับถ้าแกะเสียก็ต้องแกะกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ นะครับก็ถือว่าต้องฝีมือชั้นครูฝีมือชั้นเอกนะครับแล้วก็ต้องมีประสบการณ์ในงานในการเล่นงานแกะนะครับ ในการเล่นงานแกะลงบล็อกแม่แม่พิมพ์นะครับก็ถือว่า สมัยนี้นะครับก็จะย้อนกลับ ไปในยุคสมัยเดิมนะครับก็ความนิยมก็จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเช่นนี้ นะครับขออนุญาตเปลี่ยนภาพนะครับ นะครับก็เหรียญนี้ถือว่าได้ผ่านการพิจารณาแล้วจากหลวงปู่นะครับ ผ่านการพิจารณาแล้วจากหลวงปู่นะครับมีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง นะครับมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องนะครับ ไม่ได้ใช้อิงนะครับ ไม่ได้อิงใบอื่นใบอะไรอย่างนี้เขาขอโดยตรงกันเลยนะครับเท่าที่ผมทราบมาดังนั้นเราจะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลยังไง นะครับก็ให้เห็นพิจารณาก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เหรียญเขากำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนนะครับการตกแต่งนะครับตกแต่ง นะครับแทงบี้กันอยู่นะครับ ดังนั้นเรามาดูนะครับเรามาดูอย่างนี้ นะครับใบรายการสั่งจองเขาออกมาแล้วนะครับก็ถือว่า หากเราพิจารณาตามนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง เหรียญที่มี การเล่นหารได้ง่ายขึ้นนะครับได้ง่ายขึ้นเพราะจำนวนการสร้างจริงๆแล้วเนี่ยเขามีอยู่ประมาณสิบรายการเอง นะครับในสิบรายการเนี่ยก็เป็นรายการที่ นะครับออกให้บูชา นะครับออกให้บูชาเจ็ดรายการนะครับเป็นรายการสมนาคุณหรือรายการแถมเนี่ยสามรายการนะครับก็ตามนี้นะครับก็ตามนี้รายการที่หนึ่งเนื้อทองคำนะครับจองเนื้อทองคำหนึ่งเหรียญเนี่ยเขาจะสมนาคุณเนื้อสตาโลหะให้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับก็จำนวน เก้าเหรียญนะครับ ราคาก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับรายการที่สองเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับจำนวนการสร้างยี่สิบเก้าเหรียญราคาบูชา ห้าพันห้าร้อย บาท นะครับรายการที่สามเนื้อเงินลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับก็หมายถึงลุ้นในตัวเองนะฮะ นะครับจำนวนการจัดสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญราคาบูชาเหรียญละ สองพัน บาท นะครับรายการที่สี่เนื้อนวโลหะนะครับลุ้นเซอร์ไพรส์ในตัวเองก็จำนวนการจัดสร้างหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเหรียญนะครับราคาบูชาห้าร้อยเก้าสิบเก้า ทราบข่าวมาว่ารายการนี้เต็มแล้วนะครับ จัดสร้างน้อยไม่ได้มากนะครับ รายการที่ห้าเนื้อชนวนนะครับลุ้นเซอร์ไพรส์ นะครับจำนวนการจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญราคาบูชาสองร้อยห้าสิบ บาท นะครับรายการที่หกเนื้อทองแดงลุ้นเซอร์ไพรส์จำนวนการจัดสร้าง สองพันห้าร้อย เหรียญนะครับราคาเหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถือว่าไม่แพงนะครับนะครับเขาก็มีลุ้นเซอร์ไพรส์ในตัวเองนะครับรายการที่เจ็ดก็เป็นชุดกรรมการชุดกรรมการนำฤกษ์ก็แช่น้ำวัน ว่านชาตรีนะครับก็ถือว่าตามตำรับเขาอ้อนะครับเขาอ้อนี่ถือว่าเป็น เจ้าตำรับในการอาบน้ำว่านนะครับการอาบน้ำว่านการแช่น้ำว่านการอาบน้ำว่านนะครับการกินเหนียวนะครับ นะครับถือว่าเป็น สำนักที่เชี่ยวชาญทางด้านว่านยาสมุนไพรความคงกระพันชาตรีนะครับบำบัดรักษาโรคนะครับเสริมสิริมงคลเสริมดวงชะตาชีวิตถือว่าตำหนักเขาอ้อนี้เขาเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญในเรื่องว่านยาสมุนไพรทั้งร้อยแปดนะครับ นะครับก็ประกอบด้วยนะครับในรายการนะครับก็จะมีสามเหรียญให้นะครับก็หกสิบแปดชุดราคาชุดละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับก็สร้างน้อยไม่ได้เยอะนะครับก็ ประกอบด้วยเนื้อเหรียญ ทอง เขาเรียกทองบวบโบราณจริงๆทองดอกบวบแหละครับนะฮะเขาเรียกทองดอกบวบนะทองดอกบวบนี่บางทีเขาเรียกทองเนื้อเจ็ดทองเนื้อเก้า นะครับก็คล้ายๆจะออกออกนวโลหะแหละนะครับ ก็เรียกทองดอกบวบนะครับ นะครับก็รายการที่สองเนื้อสำริดแล้วก็ประกอบด้วยรายการที่สามก็คือเนื้อตะกั่วเก่า นะครับ สำหรับรายการที่แปดรายการที่เก้ารายการที่สิบก็เป็นเหรียญสมนาคุณนะฮะก็เนื้ออาวาก้าจำนวนการจัดสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญแจกแจกศูนย์จองนะครับรายการที่เก้าเนื้อทองทิพย์นะครับแจกวันงานนะครับวันงานพุทธาภิเษกเนี่ย ได้ข่าวว่ากำหนดเมื่อวันที่สี่ กำหนดไว้ว่าวันที่สี่เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ น่าจะเป็นวันเสาร์ นะครับน่าจะเป็นวันเสาร์ นะครับวันเสาร์นะฮะเดี๋ยวก็เช็คปฏิทินนี้ทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวมีข่าวสารข้อมูลความก้าวหน้ายังไงนะฮะเพราะว่าเขาจะประกอบพิธีพุทธาภิเษกที่ถ้ำ ฉันทพันธ์นะครับ ของเขาอ้อนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาอัปเดตข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เนื้อทองทิพย์แจกวันงานถวายหลวงปู่ จำนวนห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเนื้อที่สิบก็คือเนื้อเงินเนื้อเงินเก้าเหรียญ สร้างเป็นที่ระลึกไม่มีจำหน่ายไม่ทราบว่าใครจะเป็นผู้โชคดี นะครับก็รายการก็จะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนภาพ นะครับ อ่าก็เป็นเรื่องของศูนย์จองนะครับรายนามของสะพานบุญหรือศูนย์จองนั่นเองนะฮะก็ ประกอบด้วยก็ที่วัดนะครับที่วัดน่าจะมียอดนะครับก็ที่วัดทุ่งนาใหม่เดี๋ยวผมดูขยายให้ นะครับ นะครับ วัดทุ่งนาใหม่ก็กิ้งกังโทรไปหาเลยนะครับหมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม นะครับนอกนั้นก็จะเป็นพวกบรรดาศูนย์ทั้งหลายนะครับ นันทพร บุญชุบ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก สอง สี่ แปด หนึ่ง สอง นะครับ อ่า ผมก็ไม่รู้จักนะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวด้วยแล้วก็ไม่รู้จักกัน ในการทำงานด้วยนะครับก็อย่างกิจทับทิมทองนี่ก็ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน นะครับอ่ะก็แนะนำไปนะครับกิจทับทิมทองทีมบารมีหนึ่งหกแปด นะครับก็ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า หก สาม นะครับผมก็พยายามจะมอง จะมองมองที่ผมพอรู้จักไหมอ่ามีรู้จักอยู่นะ ตาต่อยผ้าใหม่เนี่ยเออน่าจะรู้จักกันอยู่นะครับรู้จักแต่ไม่ ไม่ เคยเจอกันต้องบอกงี้ไม่เคยเจอกันแต่ไม่สนิทกันเอางี้ดีกว่านะครับแต่ก็ขออนุญาตบอกเบอร์โทรก็แล้วกันนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกหกแปด เก้าสองสี่ห้า ศูนย์หกหนึ่ง หกหกแปด เก้าสอง สี่ห้า นะครับ ต้อมลำลูกกานะครับแล้วก็จะมีอะไรอ๋อวุฒิชัยได้อยู่วุฒิชัยเอ็กบุญมานะครับมึงไลฟ์สด นะครับโอเคนะฮะอันนี้ศูนย์นี้ศูนย์นี้เชื่อถือได้นะครับ นะครับวุฒิชัยเอ็กบุญมานะฮะก็ ก็ศิษย์สายหลวงปู่บุญดาศิษย์สายหลวงปู่บุญมานะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งสอง สี่สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หนึ่งสอง สี่สี่หนึ่งเจ็ด นะครับก็แนะนำกันให้นะครับ จอห์นหลวงแพ่งเหรอเดี๋ยวก่อนผม เอ่อ ผมไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะแต่เคยได้ยินชื่อกันอยู่จอห์นหลวงแพ่งนะครับ ก็โอเคแต่ผมคิดว่าที่เขาคัดมาแล้วนี่แต่ละท่านนี่น่าจะมีความน่าเชื่อถือได้ นะครับไม่มียอดลมต้องบอกอย่างนี้นะแล้วก็ไม่มีปิวด้วยไม่มีบินด้วยนะครับ ถือว่าแต่ละท่านนี่เชื่อถือได้นะครับ นะครับ ก็ลองแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวผมกำลังพยายามที่ว่า เอาที่ผมรู้จักนะครับเอาที่ผมรู้จักแล้วพอจะการันตีให้ได้ นะครับ อ๋อ อ่าพี่หนึ่งผมนี่อ่าพี่หนึ่งผมอ่า นะครับหนึ่งหนึ่งจักรภพช้างวงอ่าโอเคนะคนดีสี สยามคนดีสีประเทศคนดีสีวงการพระเครื่องนะครับพี่เน่งพี่เน่งนะครับพี่เน่ง นะครับพี่เน่งศูนย์เก้าสี่ เก้าหนึ่งเก้า แปดเก้าห้าสองนะครับพี่เน่งนี่คุณคุณไม่ต้องห่วงเขารับผิดชอบให้คุณนะครับแถม แถมยังมีความ เป็นกันเองต้องบอกอย่างนี้เป็นกันเองนะครับพี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งจักรภพช้างวงนะครับก็ศูนย์จองที่สิบสอง นะครับแคนเนี่ยแคนเครือสหพัฒน์นี่เคย สายเมืองชลบุรีนะครับสายเมืองชลบุรีสายเครือสหพัฒน์เนี่ย นะครับ เอ่อตรงนั้นเขาเรียกอะไรศรีราชาเหรอ นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังโอเคนะครับถ้าท่านใดอยู่ใกล้เคียงแถวนั้นนะฮะก็แคน นะครับแคนเครือ สหพัฒน์นี่โอเคก็ถือคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับ ก็เบอร์โทร ศูนย์หกห้า เก้าเก้าสาม ห้าแปดเก้าหนึ่ง ศูนย์หกห้า เก้าเก้าสาม ห้าแปดเก้าหนึ่ง นะครับอารันไม้ไม้พยุงนี่ก็สายอารันอรัญญประเทศนะครับสายจังหวัดสระแก้วนะครับ นะครับก็โอเครู้จักกันอยู่นะครับ ก็หลายท่านก็ผมก็ไม่เคยได้ทำงานร่วมกันอยู่นะ นะครับแต่น่าจะ ที่เขาคัดกรองมาเนี่ยผมว่าน่าน่าจะโอเคกันทุกท่านนะทุกศูนย์ทุกสายบุญอ่าม้านมงคลพระเครื่องโอเคนะครับม้านมงคลโอเค นะครับที่รู้จักกัน อ่าฉัตรชนกนี่ก็โอเคนะครับฉัตรชนกถือว่าศูนย์จองน้องใหม่ไฟแรงนะครับในช่วงระยะ สองสาม ปีมานี่เขา นะครับใจถึงพึ่งได้นะครับ นะครับ น้องสาวน้องสาวคนหนึ่งแต่ก็ เออจะบอกยังไงดีเนี่ยเคยเจอกันแต่ไม่เคยคุยกัน <laughs> นะครับแต่ก็ชื่อเสียงเขาดีนะครับชัชนกศูนย์จองพระใหม่ก็กิ้งก้างไปนะครับ ศูนย์เก้าห้า ห้าห้าหก ห้าห้าห้าเจ็ดอุ้ยเบอร์โทรจำง่ายนะครับศูนย์เก้าห้า ห้าห้าหก ห้าห้าห้าเจ็ดนะครับ อ่าอุ๋ยบางพีโอเคนะอุ๋ยบางพีบารมีพระใหม่นี่ก็สายจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นะครับเต๋าเต๋าปากน้ำก็สมุทรปราการนะครับโอเค นะครับ ก็ถือว่าเป็นศูนย์จองที่ผมแนะนำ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 ให้นะครับแต่ท่านอื่นที่ผมไม่ได้แนะนำนี่ก็ไม่ใช่ว่า เอ่อนู่นนั่นนี่นะคือ ไม่ได้รู้ไม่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 คุ้นเคยกันผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ นะครับเดี๋ยวเอ๊ะใครมาแนะนำให้มาจาก YouTube YouTube ใครอะไรใครยังไงเนี่ยนะเดี๋ยวมันก็จะมีดราม่าถ้าบางคนไม่รู้จักกันเราไม่รู้นิสัยใจคอแล้วก็ไปโยนชื่อเขาเลยเขาบางทีนะนะครับ อ่าใครได้อีกนะโอ้เอิญเอิญนี่ก็ได้นะเอิญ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 ผ้าใหม่นะครับ นะครับ นะครับไม่มียอดลมนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับ ศูนย์เก้าสี่ สี่แปดหก เก้าเก้าหกหกนะครับศูนย์เก้าสี่ สี่แปดหก เก้าเก้าหกหกนะครับอ่ะผมแนะนำให้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำมากเดี๋ยวหาว่าจะเป็นพุทธพาณิชย์นะครับ นะครับก็ นะครับหรือไม่ก็ไปที่จอนนะครับ ลูกพระธาตุหลานพระขุนโดยตรงกับคนสร้างเขานะครับ ก็ นะครับกิ้งก้างคุยกันเอาเองนะครับจอนเขาลงท้ายด้วยหนึ่งหกแปดนะผมก็ไม่เห็นเบอร์โทรผมจำเบอร์โทรเขาไม่ได้ นะครับ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเราอัปเดตข้อสารข้อมูลให้นะครับ ก่อนนะฮะก็คงจะมีระยะเวลาอีกหนึ่งเดือนน่ะนะครับก่อนที่เขาจะประกอบพิธีพุทธาภิเษกในวันที่สี่เมษายนพุทธศักราชสองพันห้ ห้าร้อยสิบหก นะครับเดี๋ยวเราก็คงจะมาได้กันอีกสักสองสามช็อตนะครับ นะครับในการที่จะมาอัปเดตข่าวสารข้อมูลนี้ถือว่าเป็นการช่วยนะครับเป็นการช่วย นะครับผมไม่ได้รับจ้างนะครับก็อย่างที่เราอะไรที่เราช่วยได้บอกมาให้ข้อมูลมาอะไรมาแล้วเราก็มาจัดนำเสนอให้นะครับ เพราะว่าช่องนี้นะครับเป็นเป็นของผมเองผมเปิดทางให้ทุกๆท่านนะฮะถือว่าเป็นการ ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เป็น กระบอกเสียงให้นะครับเป็นกระบอกเสียงให้เป็นสื่อให้นะครับรุ่นไหนที่จัดสร้างดีมีความสวยงามนะครับน่าเก็บสะสมมีอนาคตนะครับ เก็บแล้วไม่เป็นภาระกับลูกหลานในวันข้างหน้าก็ จะแนะนำให้นะครับอย่างที่ผมแนะนำให้ของ ฝ่ายหลวงพ่อยอดนะครับหลวงพ่อยอดเขาก็ไม่ได้จ้างนะแต่ผมก็เอามาช่วยนะครับนี่ก็ไม่ได้จ้างก็เอามาช่วยให้นะครับเดี๋ยวมีข้อมูลข่าวสารพระเกจิคณาจารย์ รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่นะครับที่มีความน่าสนใจก็จะหยิบยกขึ้นมานำเสนอเช่นนี้นะครับถือว่าเป็นการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับหลังจากที่เราฟังเรื่องราวที่มันเป็นวิชาการนะครับวิชาการส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นเน้นหนักจัดเต็มทางด้านวิชาการนะครับ ที่เป็นองค์ความรู้ต่างๆให้อยู่แล้วนะครับก็ลองติดต่อติดตามนะครับ ก็คงจะต้องขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีข่าวสาร ใหม่ๆนะครับผมก็จะยกยกขึ้นมานำเสนอนะครับสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ